กับสวัสดีพี่ๆน้าๆที่ชื่นชอบตกปลาทุกท่านครับวันนี้ก็พบกับผมน้องๆคนชอบตกปลาคือเก่าครับ วันนี้เราจะมาเป็นหมายธรรมชาตินะครับพอดีมีน้าๆไปบอเมาส์พอกันแหละเพิ่นก็แนะนำมานะครับ เป็นห้วยครับ ห้วยห้วยบางอีครับ อยู่จังหวัดมุกดาหาร อำเภอนิคมคำสร้อยนะครับ เป็นห้วยฝายชะลอน้ำครับห้วย ห้วยบางอีเฮานี่แหละครับ ตอนนี้กำลังเดินทางครับ ตั้ง จี พี เอส มาบ่รู้จะมาถือบ่ล่ะครับมื้อนี้ ให้หน้าเดี๋ยวมาลองเบิ่งครับเปิดไม้ใหม่มื้อนี้มาหน้าเพิ่นแนะนำมาจะได้บ่ มาครับติดตามกันเบิ่ง กำลังขี่รถเข้าไม้ครับ ไปลูกไปพร้อมกัน ครับตอนนี้ก็หอนไม้กันแล้วเบิ่งสำรวจเบิ่งไม้ครับสภาพไม้เนาะ บรรยากาศครับ ครับ กรมชลประทาน สำนักพัฒนาแหล่งน้ำ ขนาดกลางครับ โครงการฝายห้วยยังวะ เมื่อกี้เขียนอีครับมาครับเบิ่งบรรยากาศ ยังอยู่ใต้เลยบ่วะ มึงก็โคตรยุดเลยยังมัน นะครับนี่คือสภาพไม้ครับ เดี๋ยวเราจะขี่รถเข้าไปข้างในเบิ่งครับ ไปขี่เบิ่งในใน มีเครื่องสูบน้ำใน ตอนนี้ได้ ลงไปแล้วคันหนึ่งครับ อีกคันหนึ่งฮักไปแล้วสี่หาเมื่อกี้นี่ กำลังสิเข้าซ้ายรถมันรถโต๊ะครับผาด ฮักแล้วเลยสิลิน สามหกกับหาซีเนาะครับวันนี้เดี๋ยวติดตามเบิ่งครับ โอ้ปลาขึ้นดีวะ
ได้แล้วบ่ครับ
กำลังลงเบ็ดทันแล้วอยู่
โอ้ยสามคันอยู่เลย
เบ็ดฮักแล้ว
สุดยอดเนี่ย
ถ้าละเฮ็ดเพียงอยู่ฮักก่อนมือจับปลายมันหลุดทุกโต๊ะลงมานี่ ปลายฮักเลยเนี่ย
นึกว่าถือปลา
จนได้แต่งเบ็ดใหม่ ทีหาโต๊ะจ่อย ฮักเลย
นี่เด้คุณน้อง
ปลายังคือขึ้นดีแท้
โอ้ยซุ่มปลาตะเพียนปลานี่นะครับ
แม่นปลาสกเกออยู่ มีปลาสกเกออยู่
ตกเกือบบ่มี ลงน้ำกันนี่แหละ
ครับลงกันนี่แหละ
ยับลมออกน่ะ หน่อย
เฮ็ดคอแขนนะ
ผมกำไรออก
แต่เก่าก็นั่งหนีบ่ครับ
ผมนั่งอยู่นี่ นั่ง แต่ว่ามันมองเห็นมันมีตัว ว่าคิดไปตัว คิดไปตัวกับฟองตัว
ผมว่าที่ไหนกันจะวะ
ก็มองพูดหมองมองที่ลงตะกอนผมนั่ง
อ๋อหมอให้เอาลงตะเกาะ
สองหมอง อันตัว
มา
เปล่าไร รู้เป็นไงมันกี่ หัวด่วนลงมา
โตเนาะโตเดิม
เวลลมมาก
ไม่ครับ
ผมว่าลืมดู
สี่เมตรหาครับหรือหาเมตร
หาไม่ซี่ตัวนี้ซี่เป็นหาฮักแล้วบางอย่าง
เอา
โอ
อ่าเมตร้
พอสิเรียนซี่เป็นหามันฮัก
สามกินที่ไก่เนี่ยเลย ลองมึงหาเมตรสี่ห้ามสี่กวาง
ตัดมาไกลๆเลย
แต่ว่าสลายน่ะหลายเลย
น้ำเลยจักเมตร
ห่วยขั้นหอดพื้นนี่มีอยู่ด้วยหาหกเมตร
ห้าเมตร
กลางหัวอีเนี่ย
ว่าเมตรครับมองไม่คิดอยู่นะ
ผมผิดนี่มันสองเมตร
สองเมตร
สามเมตรสองเมตรสามเมตร
ไปเบ็ดขาเบ็ดพัน
โอ้ย เดี๋ยวไปดีกว่า น้ำตัวหมอนี่ นั่งตากแดด
สำหรับมื้อนี้ก็เป็นไม้หนาๆเพิ่นพามาเนาะครับ
ลองดูครับลองดู
นี่ครับเจ้าของไม้ครับ หนาสิยังน่ะ
ชื่อโบครับ ชื่อโบครับ
นาโบครับ นี่ครับอีกหนึ่งท่านครับ ซื้อยังไง
ชื่อแม็กครับ
น้ำแม็กนะครับวันนี้มาดูครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับไม้ธรรมชาติครับ
ธรรมชาติบ้านโคกของเปื่อย ห้วยบางอีนะครับ
ไว้บางอีเนาะครับบ้านโคกวงเปือยเลยครับเด้อ ติดตามกันเบิ่งครับว่าจะได้บ่มื้อนี้ ตอนนี้ก็ได้มีน้ำมาเพิ่มอีกหนึ่งท่านครับ ครับ
ครับผม
ซื้อยังไง
ซื้อปูครับ
ปู
ครับ
ครับ
ยอดครับงานกระสังเนี่ย
ทีมงานก็สร้างแหงครับมื้อนี้
โอ้แดดแจ่มจ้าเหลือเกิน
มาแล้วครับแต้มแรก <laughs> หลังจากนั่งกันเฮิงเติบ
เป็นทีเบิดมือนะครับ
ตกกล้องเนี่ย
ปลาหมอตัวแรกมาเลยครับ
เป็นทีเบิดมือนะครับ
ติดเชิงนาง
โอ้โห เคยได้ แป๊ะฝืนก็ได้อยู่เลย ก็ได้อยู่
ได้อยู่
ในบอลเนี่ย
ไม่บอกวัด
ในบอลเนี่ย
ติดบอลก็ได้แล้ว
เอาเข้าไปเขตป่าหึ มาแล้ว
แล้วหนึ่งตัว
โดนแล้วครับโดนแล้วครับ
มาแล้วครับ
ว่าจะให้
ดูแอคชั่นกันนะครับสำหรับเพีย
เพื่อน บอกว่าให้กระปูวัด
มีวันเนี่ยตัก
กระปูวัดว่าผ่านได้
โอ้ยบกกองาบัวบัว บัวซะอีก
มันบีดอยู่ดอกมันเลย
เบิ่งที่เหลือมันกอดีวะ
ปากมันเลย ครับ โอ้บนรถดอกขอจำ ขอเลย จ่าโบแล้ววัดบ่ดู
เรื่องกอดีแนวนี้ยังไงก็บ่หลุด
จ่าโบวัดบ่ดู โอ้กระปูวัด
สู้กองนะสู้กองนะ
กล้องนะ
ปลาครับปลา
เออ
ปลาขนาด
แตกแล้วครับ
ปลามือครับ
จ่าโบ ตัวแรกตัวแรก
สรุปผลงานภาพรวมนี้นะครับสำหรับผมกับแหวครับ เบิ่ง <laughs> เบิ่งปลาของด้านหน้าครับ ผลงานโชว์เดี๋ยวผลงานนะ
หน้าเพื่อนเพื่อนครับเจ้าของป่า
นี่ครับผลงานครับโอ้จนดึงบ่ขึ้น
เนี่ยครับ
นี่ครับคือผลงานของมือนี้ครับ
ครับได้เวลากลับแล้วกลับแล้วครับ
ผม
ครับผม
ครับผม
ครับ
นี่ก็สิกลับคือกันแล้วครับบัดนี้
มือไม่ครับมือไม่
ยังมาเกี่ยไหม
ครับสำหรับมื้อนี้ก็ถือว่า เปิดไม้ใหม่ครับ มา พบพี่ๆน้าๆตกปลาน้ำกันก็ถือว่ามีความสุขแล้วครับมื้อนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมนำในเด้อครับเด้อ ไปครับกลับบ้านกันครับ